ตอนนี้เนี่ยทหารเขมรเอาเรื่องอีกแล้วนะ ทหารเขมรเนี่ยมันบอกว่าไม่เห็นด้วยกับประเทศไทยเลยนะ ที่บอกว่าไทยจะสร้างรั้วหนามตามปราสาทตะเมือนธมที่เคยทำมาก่อน พวกเขมรมองว่าพวกคุณจะสร้างรั้วหนามได้ไง เพราะที่นี้ปราสาทตะเมือนธมมันคือของชาวเขมรไปนานแล้ว ไม่ใช่ของคนไทยอีกต่อไป พอเอารูปให้พวกเขมรดูที่เคยถ่ายไว้นานแล้ว พวกพวกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะ บอกว่าเป็นรูป เอ ไอ ที่พวกคนไทยสร้างขึ้นมาหวังจะฮุบเอาปราสาท เราประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และทหารไทยทุกนายไม่ต้องไปฟังพวกเขมรมัน นี่คือโอกาสที่ดีของไทยแล้วนะ ที่จะจัดระเบียบเอาของไทยกลับคืนมา หลักฐานภาพถ่ายก็มี จะรอรัฐบาลตัดสินใจอะไรไม่เข้าใจเลยจริง ๆ รัฐบาลตอนนี้คิดแต่เรื่องผลประโยชน์มองข้ามเรื่องความมั่นคงตามชายแดนไปได้ไง รัฐบาลไทยโยนกันไปโยนกันมาไม่มีใครกล้าตัดสินใจ หาภาวะผู้นำหาไม่เจอจริง ๆ ทำรั้วหนามแบบแข็งแรงไปเลย ควรหยุดโลกสวยแบบคิดว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ขนาดเราจะคบกันกับเพื่อนบ้านไม่ให้บาดหมางกัน แต่เรายังต้องสร้างกำแพงไว้ส่วนหนึ่ง ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งต้องมีกำแพงนะ และท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับ ท่านก็คงจะรู้สึกลำบากใจไม่น้อยเลยนะ เพราะทางซ้ายเนี่ยก็เป็นประชาชน ขวาก็เป็นรัฐบาล ท่านอยู่ตรงกลาง ท่านก็เลยต้องคิดให้รอบคอบนะครับ แต่ล่าสุดเลยครับพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านได้ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะดำเนินการสร้างแนวรั้วกั้นบริเวณชายแดน บริเวณที่เคยมีไม้กั้นเดิมเลยครับ
เอ๊ะ ทำไมถึงไม่รอคำสั่งจากรัฐบาลล่ะคะ หรือว่า ท่านแม่ทัพตัดสินใจเองทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านแม่ทัพเนี่ยท่านบอกว่าไม่รอแล้วนะครับ เพราะว่ามันช้าเกินไป ท่านก็เลยใช้สิทธิ์ตามอำนาจที่มีในการป้องกันประเทศ และก็ปกป้องประชาชนแบบเด็ดขาดเลยครับ เพื่อให้ปัญหามันจบสิ้นไปสักทีนะครับ
แล้วเหตุผลของท่านแม่ทัพเนี่ย คืออะไรเหรอคะทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้อะคะ
เนี่ยนะครับ ท่านพูดชัดเจนเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องผูกมิตร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเที่ยว ถ้ามาแล้วสร้างปัญหาสภาพแวดล้อมจะดีขึ้นเสียอีก คือที่ผ่านมานะครับชายแดนของเราก็เต็มไปด้วยปัญหา ทั้งเรื่องความสะอาด การควบคุมคนเข้าเมือง แล้วก็พฤติกรรมที่ผิดกฎหมายครับ
แล้วท่านวางมาตรการ อะไรไว้บ้างคะ แบบ มีรายละเอียดหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ จุดประสงค์หลักของมาตรการเนี่ยนะครับก็คือควบคุมให้มันเป็นระบบครับ ท่านบอกว่าจะรับเฉพาะสกุลเงินที่ได้มาตรฐานนะ เช่นเงินบาท ดอลลาร์หรือหยวน ส่วนเงินจากประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีคุณภาพ ท่านก็ไม่รับนะครับ และจะจำกัดจำนวนผู้ที่สามารถข้ามแดนได้ไม่เกิน สามร้อย คนต่อวัน ถ้าใครเข้ามาแล้วทำผิดกฎหมาย ก็จะถูกดำเนินคดีโดยเจ้าหน้าที่ทันทีครับ มีทั้งตชดและทหารประจำการเข้มเลยครับ
อืม แล้วบริเวณเขตชายแดนทหาร เขาเตรียมพร้อมยังไงกันบ้างเหรอคะ
ตรงแนวชายแดนนะครับ ทหารก็มีการเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะครับ แม้แต่บริเวณบนเขตปราสาทก็ยังไม่มีการติดอาวุธ แต่เจ้าหน้าที่ทหารที่ขึ้นไปเนี่ยพกเครื่องมือสื่อสารครบ มีการประสานงานทุกระยะครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับ
แล้วประชาชนล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างเหรอคะ
คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจครับ เพราะท่านแม่ทัพเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจน แล้วก็ลงมือทำจริง เป็นการปกป้องผืนแผ่นดินไทยที่กล้าหาญมากนะครับ ถือว่าเป็นผลงานสำคัญก่อนที่ท่านจะเกษียณในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เลยนะครับ
แล้วหลังจากเกษียณไป ท่านแม่ทัพจะยังมีบทบาทอะไรอีกไหมคะ
ถึงแม้ท่านจะเกษียณแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าประชาชนยังคงให้เคารพ และยังจะพูดถึงท่านในทางที่ดีแน่นอนครับ เพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่มีใครกล้าเปลี่ยน ไม่มีใครกล้ารื้อออก เพราะประชาชนจะไม่ยอมครับ การเมืองก็ไม่สามารถแทรกแซงได้ง่ายๆแล้วด้วย เพราะว่าวันนี้คนไทยตื่นรู้กันหมดแล้วนะครับ
เอ๊ะ แล้วแบบนี้ รัฐบาลจะทำอะไรได้บ้างคะ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือแทรกแซงนโยบายเดิม
คุณผู้ชมครับ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแนวทางนี้ หรือว่าจะไปเปิดโอกาสให้มีปัญหาอีกเนี่ย รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ประชาชนก็พร้อมจะออกมาชุมนุมกันเต็มถนนแน่นอน เพราะตอนนี้กติกาชัดเจนแล้วนะครับว่า เปิดด่านได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเท่านั้น การอ้างสิทธิ์ที่ไม่ตรงตามข้อตกลงก็ใช้ไม่ได้ เพราะประเทศไทยเรามีหลักฐานครบ
แล้วท่านแม่ทัพเนี่ย ท่านมีโอกาสได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกไหมคะ
เสียดายมากครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าท่านกำลังจะเกษียณ แต่ถ้าท่านได้เป็นผบทจริงๆ ผมเชื่อว่าท่านกล้าตัดสินใจกล้าสั่งการเพื่อปกป้องประเทศชาติอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
แล้วในอนาคตล่ะคะ คิดว่าแนวทางที่ท่านวางไว้ จะเดินหน้าต่อได้ไหมคะ
ผมขอขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินภาคกลางอย่างจริงใจเลยครับ ที่กล้าประกาศเจตนารมณ์ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่านายฮุนมาเน็ตเนี่ยเล่นใหญ่เกินเบอร์จริงๆนะครับ เอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของตัวเองเลยนะครับ คือกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วก็ยังไปไฮไลท์เนื้อหาแบบผิดๆเพียบเลยครับ คืออ่านภาษาไทยไม่เข้าใจความหมายนะครับ ก็เลยไปไฮไลท์มั่วไปหมด บางจุดที่ไม่สำคัญเลยนะครับ ดันไปเน้น ส่วนจุดที่ควรเก็บไว้ก็ไปเปิดหมด คิดว่าตัวเองจะกลายเป็นฮีโร่หรือได้เปรียบจากการทำแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาอะไรเลยนะครับ
อืม แล้วเรื่องสามปราสาทกับอีกหนึ่งเณรที่ว่าเนี่ย มันเกี่ยวข้องยังไงเหรอคะ
เมียนะครับ ตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาเขามั่นใจมากเลยนะครับ ว่าเขาจะต้องได้สามปราสาทกับอีกหนึ่งเนนคืนแน่นอนครับ โดยใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะ จะพาไปศาลโลกก็ได้ ไปที่ประชุม ยู เอ็น ก็ได้ หรือแม้แต่เวทีอาเซียนก็ไม่เว้นครับ เขามั่นใจสุดๆเลย
แล้วที่น่าตกใจคือเขายังไปเชิญทนายชื่อธนง ซึ่งเคยว่าคดีปราสาทพระวิหารอีกด้วยนะครับ ผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าที่ประเทศไทยเสียปราสาทพระวิหารไป ก็เพราะตอนนั้นเราขาดความกระตือรือร้นเลยครับ ไม่ยอมโต้แย้งแผนที่หนึ่งต่อสองแสน นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลย ถ้าตอนนั้นเราขยันขึ้นมาสักนิด ฉลาดสักหน่อย เฉลียวอีกนิดเดียว ปราสาทพระวิหารก็คงไม่ต้องเสียไปนะครับ
แล้วแล้วตอนนี้เขาพูดถึงแผนที่อีกเหรอคะ
ใช่เลยครับ วันนี้นายฮุนมาเน็ตก็เอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มาพูดเรื่องแผนที่อีกครับ กล้าพูดถึงแผนที่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ทั้งที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีเลยครับ แถมยังไปอ้างถึงสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอีกต่างหาก คือโพสต์เพลินจนลืมว่าตัวเองเป็นผู้นำประเทศนะครับ ต้องคิดก่อนโพสต์ ไม่ใช่แค่เน้นโซเชียล ส่วนทางน้องชายก็อาจจะไม่ได้บ้าโซเชียลเท่าไหร่ แต่ก็มีเรื่องอื่นให้วุ่นอยู่เหมือนกันครับ
แล้วแล้วในช่วงปีนั้นเขมรมีสถานะยังไงเหรอคะ
เนี่ยครับประเด็นสำคัญเลยนะครับ ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ตอนนั้นเขมรยังไม่มีอยู่ในแผนที่เลยนะครับ มีแต่ฝรั่งเศส ส่วนเขมรหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วจู่ๆกลับมาอ้างสนธิสัญญาอินโดจีน ทั้งที่ตอนนั้นกัมพูชายังไม่เป็นประเทศด้วยซ้ำ จะเป็นประเทศได้ก็เพราะฝรั่งเศสยกเมืองให้ แล้วเราต้องพาไปเข้าสู่ ยู เอ็น และเวทีอาเซียน เพื่อให้รับรองสถานะครับ
แล้วเขากล้าอ้างว่าอะไรอีกเหรอคะ
กล้าเลยครับ นายฮุนมาเน็ตเขาอ้างว่าในแผนที่ระบุเขมร ทั้งที่มันไม่มีครับ แล้วสนธิสัญญานั้นมันเป็นเรื่องระหว่างสยามกับฝรั่งเศสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัมพูชาเลย ไม่มีคำว่าคัมพูเชีย หรือกบูเจียอยู่ในนั้นแม้แต่นิดเดียว และอีกอย่างนะครับ แผนที่ฝรั่งเศสก็มีความคลาดเคลื่อนเยอะมากเลย วันนี้ประเทศไทยเรามีแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งสามารถเอาไปใช้สู้ได้แบบมั่นใจสุดๆนะครับ จะหักล้างกับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ก็ต้องใช้วิธีที่ถูกต้อง เช่นใช้ดาวเทียมหรือ จี พี เอส ยิงค่าพิกัด แล้วจะเห็นเลยว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยแม่นยำสุดๆนะครับ
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเส้นสันปันน้ำนะคะ
เกี่ยวเลยครับ เพราะว่าแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นมันตรงกับเส้นสันปันน้ำพอดีเลยนะครับ ถ้าเรายิงแล้วตรงก็แสดงว่าแผนที่ฝรั่งเศสเขียนผิดแน่นอน ถึงแม้ว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นจะไม่สามารถหักล้างหนึ่งต่อสองแสนได้โดยตรงนะครับ แต่เราสามารถชี้ให้ประชาคมโลกเห็นได้เลยว่าแผนที่นี่แหละคือของจริง และมันตรงกับภูมิประเทศจริงๆ
แล้วในสนธิสัญญาเขากำหนดว่ายังไงบ้างคะ
ในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสหรืออินโดจีนเนี่ยเขากำหนดชัดเลยนะครับว่าต้องไปหาหมุดหลักให้ครบ เจ็ดสิบสาม จุด ถ้าเป็นเส้นสันปันน้ำก็ไม่ต้องวางหมุด แต่ถ้าไม่ใช่ต้องวาง ทีนี้นี่แหละครับ กลายเป็นปัญหาเพราะบางจุดเราหาหมุดไม่เจอ หรือหายไปไหนก็ไม่รู้เลยครับ
แล้วสามปราสาทที่ว่าล่ะคะ จริงๆแล้วอยู่ตรงไหนเหรอคะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถ้าวัดกันตามสนธิสัญญาจริงๆเลยนะครับ ปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด และตาควาย ทั้งสามปราสาทนี้อยู่ในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะย้ายหมุดย้ายแผนที่อะไรก็แล้วแต่ แต่มันเปลี่ยนความจริงไม่ได้ครับ เพราะความจริงคือ ปราสาทอยู่ในไทย และทั้งยูเนสโก ฝรั่งเศส และหลายประเทศทั่วโลกรู้เรื่องนี้ดีครับ ประเทศไทยขึ้นทะเบียนปราสาททั้งสามไว้ตั้งแต่ก่อนที่กัมพูชาจะเป็นประเทศด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ เราต้องเอาแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ไปยิงเข้ากับสันปันน้ำ ถ้าตรงก็แปลว่าใช้ได้เลยครับ แล้วถ้าเอาหนึ่งต่อ สองแสนมาวัดแล้ว มันล้ำเข้ามาในไทยก็แสดงว่าผิด เพราะสนธิสัญญาระบุไว้ชัดเลยครับ ว่าเส้นแบ่งต้องอิงจากสันปันน้ำ
แล้วประเทศอื่นๆ อย่างอังกฤษเขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
มีเลยครับ อังกฤษก็มีส่วนในสนธิสัญญานี้นะครับ เขาบอกไว้เลยว่า ถ้าจุดไหนเป็นสันปันน้ำไม่ต้องปักหมุด แต่ถ้าไม่ใช่ต้องปักให้ครบ เจ็ดสิบสาม จุดครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฟังแล้วเหมือนนายฮุนมาเน็ตกำลังเสี่ยงมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คุณผู้ชมครับ ผมก็ต้องบอกว่า คุณฮุนมาเน็ตควรระวังให้มากเลยนะครับ การเล่นเกมนี้อาจส่งผลเสียต่อตัวเองได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเร่งรีบหรือผลีผลามนะครับ ไม่ใช่แค่เพราะบรรพบุรุษเคยรบ แล้วจะสามารถทำตามแบบเดียวกันได้ในยุคนี้เท่านั้นนะครับ
แล้วเรื่องโพสต์อะไรไม่คิดนี่หมายถึงยังไงเหรอคะ
เนี่ยครับ การโพสต์อะไรแบบไม่คิดให้รอบคอบเนี่ย บางทีก็ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกนะครับ เหมือนกับตอนที่เคยโพสต์รูปดารา หรือเรื่องส่วนตัวที่ไม่เหมาะสมบนบัญชีของผู้นำประเทศ การกระทำแบบนี้เนี่ยควรคิดให้รอบคอบก่อนเลยนะครับ เพราะผู้นำประเทศต้องรักษาภาพลักษณ์และต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ประชาชนด้วยครับ
แล้วสุดท้ายคุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไงเหรอคะ
สุดท้ายนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่านายฮุนมาเน็ตพลาดอย่างแรงจริงๆครับ และผมเองก็ได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งภาพ ทั้งแคปหน้าจอ ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ผมเก็บไว้ครบหมดแล้วครับ